ข้อต่อไปค่ะ ลิมิตของฟังก์ชันนี้เมื่อ t เข้าใกล้ศูนย์เราก็มองหา t ใช่ไหมคะ อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ เราก็จะแทนค่า t ด้วยอะไรเอ่ย ด้วยศูนย์ใช่ไหมคะ ก็คือ สามคูณศูนย์ลบห้า แล้วก็หารด้วย ศูนย์บวกสอง ข้างบนได้อะไรเอ่ย ก็จะได้ลบห้าใช่ไหมคะ หารด้วยสอง ดังนั้นก็ตอบลบห้าส่วนสองค่ะ ข้อต่อไปค่ะ ลิมิตของฟังก์ชันนี้นะคะ เมื่อ h เข้าใกล้ศูนย์ แสดงว่าเราต้องแทนค่า h ด้วยศูนย์ใช่ไหมคะ ด้วยศูนย์ ดังนั้นเราก็จะได้เท่ากับอะไรเอ่ย ข้างบนแทนที่ h ด้วยศูนย์นะคะ แล้วข้างล่างก็คือ ศูนย์กำลังสองได้ศูนย์ แล้วก็ลบเจ็ดคูณศูนย์ได้ศูนย์ แล้วก็บวกหนึ่ง ดังนั้นข้างล่างได้หนึ่งนะคะ ข้างบนเหลือศูนย์ ข้างล่างเหลือหนึ่ง ศูนย์หารด้วยหนึ่งได้อะไรเอ่ย ศูนย์นะคะ โอเคนะคะ